สามขั้นตอนง่ายๆ ในการไขความลับของจักรวาล สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีวิวัฒนาการอย่างมาก ในความเข้าใจในตัวเอง เราตระหนักดีถึงสิ่งที่เรานำเสนอ ในแต่ละช่วงเวลา นั่นคือเป้าหมายของพวกคุณทุกคน บนโลกนี้จริงๆ เพราะถ้าคุณรู้ว่า คุณกำลังเสนออะไร คุณก็สามารถทำอะไรกับมันได้ คุณสามารถทำการเปลี่ยนแปลงภายในได้ กะภายใน ต้องมาก่อนกะภายนอกจะมาได้ เช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลง ที่คุณต้องการเห็นในโลกภายนอก จะต้องสร้างขึ้นในตัวคุณทุกคนก่อน ทุกอย่างเป็นการฉายภาพของจิตสำนึกของคุณ และคุณต้องตัดสินใจว่าคุณกำลังฉายภาพอะไรอยู่ นั่นคือเจตจำนงเสรีของคุณ ใช่ เจตจำนงเสรีของคุณ เกี่ยวกับการกระทำ คำพูด และอื่นๆ แต่จริงๆแล้วมันคือ การมีอิสระที่จะเสนอ การสั่นสะเทือนที่คุณเลือกเสนอ แต่ก่อนอื่น คุณต้องมั่นใจว่า การเสนอการสั่นสะเทือนโดยเจตนา เป็นความคิดที่ดี จากนั้น คุณต้องรู้ว่า คุณกำลังสั่นอะไรอยู่ และสุดท้าย คุณต้องรู้วิธีเปลี่ยน จากการสั่นแบบหนึ่ง เป็นอีกแบบหนึ่ง เมื่อคุณพบว่า คุณกำลังเสนอการสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า ให้ยอมรับมัน ยอมรับตัวเอง ว่าอยู่ในสภาพนั้น ไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณกลับชาติมาเกิด ในโลกที่ตั้งใจจะกระตุ้นคุณ ตั้งใจให้คุณ รู้สึกถึงสิ่งต่างๆ สัมผัสกับการสั่นสะเทือนของความถี่ทั้งหมด และทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คุณต้องการเข้าถึงส่วนผสมทั้งหมด ก่อนที่จะสร้างอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณจะกินได้ นอกจากนี้ ยังช่วยให้คุณรู้ว่า สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้คืออะไร การรู้สิ่งที่ตรงกันข้ามจะเป็นประโยชน์ เพราะสิ่งที่ตรงกันข้ามคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณ เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ก้าวไปในทิศทางตรงกันข้าม ถอยห่างจากมัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณเต็มใจที่จะอุทิศเวลาบางส่วน เพื่อค้นหาการสั่นสะเทือนเหล่านี้ในตัวเอง ว่าคุณรู้สึกอย่างไรในช่วงเวลาใดก็ตาม คุณมีสิ่งรบกวนมากมาย ที่ขัดขวางไม่ให้คุณทำเช่นนั้น และนั่นคือสาเหตุ ที่เวลาที่เงียบสงบ การทำสมาธิ เวลาที่ใช้ในธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม ที่คุณมีสำหรับการตระหนักรู้มากขึ้น และการตระหนักรู้เป็นกุญแจสำคัญ ในการไขความลับทั้งหมดของจักรวาล ซึ่งทั้งหมดอยู่ภายในตัวคุณ นี้คือสาเหตุที่เราจะสนับสนุนให้คุณ ปิดอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณอย่างต่อเนื่อง และมีเวลาตระหนักมากขึ้น เราต้องการให้คุณไขความลับทั้งหมดของจักรวาล เรารู้ว่าคุณทำได้ และเรารู้ว่าคุณอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ขั้นตอน ใส่ใจกับสิ่งที่คุณกำลังสั่น ตระหนักถึงสิ่งที่คุณกำลังสั่น แล้วเปลี่ยนสิ่งที่คุณกำลังสั่น ด้วยการยอมรับ ด้วยความเต็มใจที่จะโอบรับแรงสั่นสะเทือนนั้น และด้วยความปรารถนาที่เพิ่งค้นพบ ที่จะก้าวไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้น นั่นคือทั้งหมดที่คุณต้องการจริงๆ การเข้าถึงทุกสิ่ง ที่จักรวาลนี้มีให้ เป็นเรื่องง่าย เราคือ สภาแห่งอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขกับการติดต่อกับคุณ